สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะทุกคน วันนี้วันพุธตรงกับวันที่ 12 นะคะ วันพระค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ หมอมินจะมา random เนาะตรงนี้นะคะ คนที่คุณต่างคนต่างเงียบไปแล้วนะคะ หรือหายกันไปเนี่ยนะคะ คนที่คุณต่างคนต่างอยู่เนาะนะคะ หรือเงียบหายกันไปแล้ว ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณ นะคะ แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้นะคะทุกคน ดวงที่หมอมินจะแรนดอมวันนี้ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการดูดวงสุ่มทั่วๆไปนี้ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา บางคนอาจจะตรงมากบ้างนะคะ แต่คงไม่ได้ตรงทุกอย่างเนาะ บางคนอาจจะตรงน้อยหน่อย บางท่านบางคลิปไม่ตรงเลยด้วยซ้ำ อะไรดีๆก็เก็บไว้เป็นแง่คิดนะคะทุกคน หรือจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ ไม่ตรงไม่ใช่เลย ดูแล้วไม่ได้ดังใจ ก็ลองเลื่อนผ่านข้ามไปนะคะ ตรงนี้นะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ อธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ มาดูของคุณก่อนนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะ นะคะ The Fool ค่ะทุกคนใบแรกเลย คุณบอกว่าตอนนี้คุณ นะคะ โล่งมากเลย รู้สึกมันโล่ง รู้สึกสบายใจ คุณอาจจะอยากบอกหมอมินว่านะ คนที่ต่างคนต่างอยู่หรือเงียบหายไป คุณบอกคุณ เขาจะไปเขาจะมาหรือเขาไปไหน คุณอาจจะไม่แคร์แล้วด้วยซ้ำ คุณรู้สึกสบายสบายแล้วตอนนี้นะคะ หรือทำใจได้ หรือบางคนกำลังหลุดออกมาก็ได้ค่ะ The Fool นี่เป็นดาวมฤตยูคือหลุดจากวงโคจรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนื่อยค่ะทุกคนตรงนี้ นะมาดูใบต่อมานะคะ ค่ะ Strength ค่ะทุกคน นะคะคุณ strong มากๆเลยเนาะเข้มแข็งมากๆ ดูแลตัวเองได้ดี รักตัวเองมากขึ้นนะตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แม่หมอว่าคุณกำลังก้าวออกมาจากความอึดอัดความกดดันหรือเหนื่อยอะไรบางอย่างไพ่ใบนี้คือไพ่เหนื่อยนะทุกคนนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าแน่นอนแล้วค่ะสองใบนี้คือคุณหลุดแล้วอยู่ได้ด้วยตนเองรักตัวเองมากขึ้นนะคะ มาดูใบต่อมานะคะ อันนี้ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ สี่เหรียญค่ะทุกคนไพ่สามใบนี้มันบ่งบอกว่าตัวคุณรักตัวเองมากขึ้นหวงแหนความรู้สึกตัวเอง กอดรัดความรู้สึกตัวเองมากมาย คุณเห็นตึกราบ้านช่องข้างหลังนี้ไหมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหมอมินเราเคยเป็นแฟนกับคนนี้ เคยคบกับเขามั่นคงมากๆ ใส่ใจดูแล นะคะ เรา support ทุกสิ่งทุกอย่างใจกว้างกับเขามากๆนะบางคนเป็นครอบครัวด้วยซ้ำอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ตอนนี้คุณบอกว่าต่างคนต่างอยู่ นานและฉันเริ่มทำใจได้ ฉันเริ่ม strong เริ่มเข้มแข็ง รักตัวเองมากขึ้นกอดรัดความรู้สึกตัวเองมากๆ อันนี้ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรค่ะทุกคน มาดูฝั่งเขาค่ะทุกคนตรงนี้นะ The Tower ค่ะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร The Tower นะคะ คนเกิดวันอังคาร คุณเห็นดูสภาวะนะคะ ตึกพังหนึ่งบางท่านที่ผ่านมาอย่างที่หมอบอกแล้วค่ะว่า10 นาทีที่แล้วก็คือที่ผ่านมา 2-3 วันที่แล้วเดือนที่แล้ว แต่ถ้านานก็คือ มันเป็นปีหรือหลายปีที่แล้ว แต่แม่หมอว่าตอนนี้คุณเริ่มอยู่ได้แล้วล่ะ บางท่านนะคะ เป็นเรื่องปัญหาเนาะทะเลาะกันหรือเปล่าคะพังออกมาเลย หรือเราไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันสะเทือนใจทุกคน แต่ตอนนี้ตัวเขาดูนะคะพลังงานเขาไม่ดีเลยนะ เราอยู่ได้ เราเป็นทั้ง The Fool The Strength นะคะ แล้วก็สี่เหรียญ แต่ตอนนี้ชีวิตเขากำลังพังค่ะทุกคน ความรู้สึกพังใจพังหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหานะคะ ตรงนี้ด้วยนะ มาดูใบต่อมา หนึ่งไม้เท้าค่ะธาตุไฟเมษสิงหโน เขาอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การงานใหม่หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่หนึ่งไม้เท้าตรงนี้มีหัวเป็นไฟค่ะทุกคนตรงนี้นะ หมอมินว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณ นะคะ ใจลึกๆอยากกลับมาคุยอยากมาดิวมาเริ่มต้นสานต่ออะไรใหม่ๆก็ได้นะ หรือเขาไปดิวกับคนใหม่แล้วไปไม่รอดไปไม่รุ่งค่ะทุกคนพังอะเนาะตึกพังนะคะ มาดูใบต่อมานะ เด็กถือถ้วยบางคนอายุน้อย เคยมีไหมคะบางครั้งเฮ้ยคุยกับคนอายุน้อยอยู่ไกลจู่ๆแบบ จบกระทันหันหรือเขาหายไปแบบ ไม่ได้ตั้งตัวเราไม่รู้เลยค่ะตรงนี้นะคะ คนคนนี้หมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ถือถ้วยตรงนี้นะคะ หรือถ้าเขาไปดิวถ้าเป็นเรื่องสะเทือนใจที่คุณรู้ว่าเขาไปดิวกับคนใหม่ อาจจะเป็นดิวกับคนที่อายุน้อยๆนะทุกคน ความสัมพันธ์นี้มันงอนแง่นอะมันไม่มั่นคงแล้วค่ะ มันพังแล้วด้วยเนี่ยนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมา ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร9เหรียญ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อันนี้9เหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร คนคนนี้หนึ่งนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ หวงความโสด เป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือถ้าเขาบอกว่าเขามีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคง ใครๆก็เข้าหา แต่ตอนนี้แม่หมอว่า เขารู้สึกมันขาดบางอย่างไป รู้สึกไม่เติมเต็ม แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาน่าจะอยู่กับตัวเองแล้วล่ะ โสดแล้วล่ะนะคะ นะความสัมพันธ์ที่ไปลองดิวลองคุยหรือดึงใครเข้ามาแม่หมอว่ากำลังถึงจุดพังแล้วอะค่ะตรงนี้ นะคะ9เหรียญความรู้สึกมันขาดไปนะคะ มันไม่อบอุ่นมันไม่เติมเต็มค่ะทุกคน Three of Cups 3ถ้วย คนคนนี้หมอมินว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบกินเที่ยวเล่นดื่ม นะเป็นคนชอบสังสรรค์หรือไปทางมืดๆเทาๆการใช้ชีวิต หรือถ้าเขาไปดีลกับใครหมอมินว่า นะเขาอาจจะไปดีลกับคนที่ไม่ได้รักเขาจริงใจไม่ได้ชัดเจนเข้าไปสามเศร้าผู้อื่น เช่นนะคะคนคนนี้มีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือมีคนจีบคนคุยคนแอลเยอะ หรือที่สำคัญมากๆคือเขามีคนของเขามีเจ้าของ ความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าจุดจบมันพังนะคะมันไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วย นะแล้วตัวเขากำลังที่จะอยาก หันหลังจากความสัมพันธ์นี้นะคะกำลังคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ แต่ถ้าเขาเป็นคนดึงความสัมพันธ์นี้เข้ามาสามเศร้า หมอมินว่า นะคะความรู้สึกนี้มันพังคุณกับเขาแล้วก็ห่างกันออกมาแต่แม่หมอว่าเขาไปไม่โอเคหรอกใบแรกของเขาเป็น The Tower ขึ้นมานะคะตรงนี้คุณมากกว่าที่จะเริ่มรักตัวเองอยู่กับตัวเองได้นะคะเขาอาจจะไม่เคยคาดฝันด้วยซ้ำว่าคุณที่ใส่ใจดูแลรักเขามากๆทุ่มเทให้เขานะคะเขาคิดว่าคุณยังอยู่เพื่อเขารอเขาเสมอนะคะตรงนี้ จะจบความสัมพันธ์ออกมาเนาะ เด็กถือดาบค่ะทุกคนคนคนนี้เขาส่องดูคุณนะคงอยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณนะคะ ตรงนี้นะคะหรือ ถ้าคุณคุยกับใครที่ไม่ใช่เด็กนะอายุเท่าคุณหรือมากกว่าก็ได้ ความสัมพันธ์นี้นิสัยเขาเหมือนเด็กๆก็ได้ค่ะทุกคนเอาแต่ใจ เหวี่ยงวีนไม่เคยยอมลงให้เราบางครั้งเป็นเรื่องความไม่เข้าใจที่ห่างออกมาหรือนี่แหละค่ะเขาดึงใครเข้ามาพอเรารู้เขาก็ไม่เคยยอมรับผิดก็ได้นะคะตรงนี้นะแต่แม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะไม่โอเคแล้วล่ะตัวเขาส่องคุณหนักมากเลยตอนนี้ The Chariot นะคะขออภัยค่ะ The Magician นะคะตรงนี้ The Magician นะ ดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารคนนี้แม่หมอว่า เป็นคนที่สายมูก็ได้นะตัวนี้หรือเอาดวงคุณไปดู The Magician เป็นเลขหนึ่งและเป็นดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารคนคนนี้เขาอยากพูดอยากคุยวางแผนที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์หรือส่องคุณหนักมากนะทุกคนให้ตรงนี้ นะความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเขาน่าจะถึงจุดจบไปไม่รอดแล้วล่ะตรงนี้ นะคะ คิงถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงหโนนะตรงนี้คนคนนี้เป็นคนคล่องแคล่วเป็นคนออกผิวแทนๆทำงานเก่งทำงานเยอะทำงานมากเป็นคนโลกส่วนตัวสูงหรือไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะทุกคนตรงนี้ นะคะแม่หมอว่าณตอนนี้ตัวเขาอาจจะเหมือนโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานแต่ใจลึกๆอะค่ะคิดถึงคุณส่องคุณอยู่นะคะช่วงนี้นะ The Judgment นะคะเป็นไพ่เวรกรรมค่ะกรรมคือการกระทำนะคะใบนี้ออกมาแม่หมอก็จะขยายให้ฟังไม่ใช่กรรมอยู่ๆใคร นะคะหยิบยื่นกรรมเวรอะไรให้เราไม่ใช่นะกรรมคือพฤติกรรมการกระทำของแต่ละบุคคล นะถ้าเขาเคยทำอะไรลับหลังเราความลับไม่มีในโลก นะคะตรงนี้แต่แน่นอนละค่ะตรงนี้แม่หมอว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาไปดิวไปอะไรกับคนใหม่เสียคุณไปแถมความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่ได้ไปรอดแล้วค่ะ เนี่ยมันวนหาเขานะคะพฤติกรรมเนี่ยกำลังพังความรู้สึกพังใจพังตอนนี้จัดเมนต์คือคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณนะคะสิ่งที่มันจบไปแล้วสืบส่องคุณอยู่ค่ะตอนนี้นะ คิงเหรียญธาตุดินเนาะแม่หมอบอกธาตุไปแล้วจะไม่พูดเพิ่มแล้วกัน คนคนนี้เป็นคนที่ฟอร์มเยอะเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์เก่งนะคะตรงนี้ ถ้าความรักนี้เขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างมีฐานะทุกคนการเงินการงานที่มั่นคงและเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแต่ใครเข้าหาเยอะแยะไม่ได้ชัดเจนกับคุณก็ได้ นะคะตรงนี้แถมคุยกับใครหลายคนแต่ณตอนนี้แม่หมอว่าเขาสืบส่องคุณอยู่เพราะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ คุณก็คงเลือกที่จะนิ่งรักตัวเองแต่เขาสืบส่องคุณนะทุกคนอยากรู้อยากเห็นความเคลื่อนไหวของคุณนั่นแหละค่ะคือยังคิดถึงคุณอยู่ ตรงนี้นะคะ คิงถ้วย นะบางคนคุยกับพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคนนี้เขารักคุณเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะคิดถึงคุณอยู่แต่เป็นคนฟอร์มเยอะเก็บความรู้สึกนะคิงเหรียญ นะคะตรงนี้ หนึ่งดาบค่ะความจริงความชัดเจน นะคะพอไม่มีคุณแม่หมอบอกเลยว่าในใจเขาเริ่มชัดเจนแล้วว่าก็คือมีความต้องการคุณตัดคุณไม่ขาดหรือคิดถึงคุณแต่นี่ถ้าเป็นคุณถ้าไม่ชัดเจนถ้าไม่เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างเช่นบางท่านเป็นรักสามเศร้าโดยที่เราเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่คนเก่าๆหรือ บางคนไปเจอคนที่มีเจ้าของอย่างนั้นนะคะที่เขาอาจจะมีปัญหาประเด็นอะไรก็ตามแต่เขาไม่เคลียร์ แล้วเอาดึงเราเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะทุกคนหรือเขานี่แหละดึงใครเข้ามาแต่แรกหรือเจ้าชู้นะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วย หมอมินว่านะคะคุณต้องการความชัดเจนเขาก็คงรู้นะคะถ้าไม่เคลียร์ไม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเข้าหาคุณไม่ได้บางช่วงที่เขายังแก้ปัญหาไม่ได้ที่เลือกที่นิ่งเงียบก็ได้นะแต่ตอนนี้แม่หมอว่าคนคนนี้ นะคะอยากคุยกับคุณ คุณคือสีไม้เท้าคุณคือความรักความมั่นคง ความอบอุ่นอย่างที่หมอมินเคยบอกอะบางท่านเป็นสถานะที่แบบเป็นเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเป็นสถานะครอบครัวเป็นแฟน หรือคุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างผูกพันกันนะคะทุกคน ตรงนี้จะติดคนคนนี้อยากกลับมาให้ความรักให้ความชัดเจนนะคุณอยากซื่อสัตย์ ถ้าที่ผ่านมาเขาตัดสินใจผิดพลาด มั่นใจในตัวเองเกินไปแต่ตอนนี้แม่หมอว่าคนคนนี้ ตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะคะทุกคนคืออยากกลับมาเลือกคุณนะเห็นไหม อยากชัดเจนอยากเคลียร์อยากคุยเพราะรู้ใจตัวเองแล้วว่าคิดถึงคุณ นะดิจัดเมนต์อยากรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะมาดูความรู้สึกจริงๆของเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้ดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะ ใบแรกเลย เขาคิดว่าคุณตัดเขาไปแล้วก็ได้ถ้าคุณเคย take action เมื่อก่อน หรือ Queen of Swords เนี่ยคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน นะคะทุกคน แต่แน่นอนละใบนี้เขาคิดว่าคุณใจแข็งมากๆแล้วนะคะ ตรงนี้นะ มาดูใบต่อมานะคะ The Judgment ไพ่ขึ้นมา2รอบแล้ว เห็นไหมคะ เทพเจ้ากาเบรียลเป่าแต่ที่จริงนะคะ ตรงนี้คืออยู่ในหลุมศพแปลว่าคือจบหรือห่างกันออกมาแล้ว แล้วคนนี้เขาคืออยาก นะคะปลุกบางสิ่งบางอย่างให้ฟื้นนะคะ แต่แน่นอนล่ะถ้าห่างหายไปนานมันคงฟื้นยาก นะอันนี้ความในใจที่หมออ่านตามไพ่นะคะ คนคนนี้อยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณ ก็คืออยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เด็กถือดาบค่ะทุกคน บางท่านเป็นเรื่องความขัดแย้งจริงๆเนาะหายเงียบกันไปนิ่งกันไป แต่พอห่างกันไปจิตใจเขาก็ผูกพันกับคุณนะใบนี้ นะคะอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือเขาส่องคุณหนักมาก นะคะส่องอยู่1เหรียญ นะคะใครบางคนกำลังคิดว่าคุณมีค่าและสำคัญต่อใจเขามาก ก็ต่อเมื่อไม่มีเราแล้ว ทุกคนทำไมต้องเป็นอย่างนี้เนาะตอนมีเราอยู่ทำไมไม่เห็นคุณค่าทำไมไม่ซื่อสัตย์ นะ1เหรียญค่ะทุกคน ตรงนี้คือซุ้มแต่งงานซุ้มความมั่นคงดอกไม้เป็นสีขาว ความรักบริสุทธิ์ในใจเขาเกิดขึ้นเมื่อไม่มีคุณ คนคนนี้กลับรู้ใจเต็มว่าคุณสำคัญและมีอิทธิพลมีค่าต่อความรู้สึกเขามาก คิดถึงคุณอยากได้โอกาสใหม่จากคุณนะคะ3ดาบ นะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเสียใจขนาดนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นคนที่ มีความโดดเด่น มีเงินมีทอง มีคนห้อมล้อมอยู่เนี่ยเขายิ่งคิดว่า ไม่มีคุณก็ไม่เป็นไรก็ได้นะคะ ตรงนี้เพราะเขามีตัวเลือกเยอะก็ได้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดและเสียใจนะคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขานะ หรือความรักนี้นั่นแหละค่ะ คุณคบกับเขาแล้ว เป็นแฟนก็ได้นะคะ เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะทุกคน ตอนนี้ได้แต่เจ็บปวดและเสียใจ อยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณเห็นไหม นะคะ อยากวนกลับมา อยากได้โอกาสจากคุณ กำลังคิดวางแผนที่อยากจะมาขอโอกาสคุณนั่นแหละ มาดูความรู้สึกเขาอีกนะคะ อัศวินถือดาบ คืออยากมากอบกู้ความรักความสัมพันธ์ อยาก take action แล้วนะ แม่หมอเห็นประเด็นขัดแย้งด้วยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาไม่เคยยอมรับผิด แม่หมอบอกเลยว่าเขารู้ตัวแล้วนะว่าเขาผิดตรงไหน ผิดพลาดแบบไหน ก็คือตื่นรู้ หรือ judgment นะคะ คือผลการกระทำของเขานั่นแหละ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พระ นะไพ่แห่งความดี ไพ่แห่งการมีสติ ไพ่ของคนที่คิดได้และตื่นรู้ ตื่นรู้รู้สึกว่าอะไรที่มันผิดพลาดที่เขาทำนะคะทุกคน แล้วรู้สึกเสียใจลึกๆนะหมอมินว่าละอายแก่ใจด้วย ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจเลยดึงใครเข้ามานะคะ ตรงนี้ทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยแหละ ตอนนี้แม่หมอบอกเลยเขาส่องคุณแล้วคิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากได้โอกาส อยากได้คุณคืนนะคะ ตรงนี้ หรือบางคนเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะ ให้สติเขาให้ความรักความเมตตาหรือถ้าเป็นเรื่องคำพูดคำจาที่ไม่น่ารักนะ คุณเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาหมายถึงคำพูดนะคะ หมายถึงวุฒิภาวะอย่างนั้นได้ด้วยนะดึงเขาจากหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มีปัญหาคุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาด้วยนะใบนี้อาจจะเป็นเรื่อง support การเงินการทองดูแลใส่ใจมากๆหลายสิ่งหลายๆอย่างแม่หมอว่าคนนี้กำลังคิดว่าคุณดีกับเขามากมาย นะคะ The Moon ชาวมีนลัคนามีนคนเกิดวันจันทร์ หมอมีนว่าเขาทุกข์เศร้าคิดถึงคุณนะคะโดยเฉพาะช่วงห้วงเวลาที่เป็นยามค่ำคืนแต่แน่นอนล่ะคนนี้เป็นคนกระตือร้นทำอะไร เขาก็เป็นคนที่ active ตลอดแต่ถ้าอยู่กับตัวเองแล้วเขาจะรู้สึกเป็นแม่หมอไม่อยากพูดถึงว่าเขาซึมเศร้าหรือเปล่าไบโพล่าไหมคือคิดมากอะ ตอนนี้ในห้วงช่วงเวลานี้เขาคิดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆที่ทำให้ความรักมัน The Tower นะคะมันพังไปมันล้มไป นะคะตรงนี้เขากำลังเจ็บปวดและเสียใจและได้รับบทเรียนแล้วรู้สึกคิดถึงคุณแล้วมันมีความรู้สึกละอายแก่ใจลึกๆนะคะที่ทำผิดกับคุณมากๆตรงนี้ นะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่ทำผิดกับคุณนะ King of Swords ค่ะทุกคน บางท่านเขาตัดคุณไปแบบไม่มีเยื่อใย นะตรงนี้หรือเขาเป็นคนที่ปากแข็ง ทุกคนปากอีกแบบนึงแต่ใจนี่โหยหาคิดถึงคุณมากๆนะหรือบางท่านเนี่ยถือดาบใส่กันต่างมีอีโก้ต่างมีทิฐิ นะคะฉันไม่ง้อเธอเธอก็ไม่ง้อฉันทั้งที่ใจของเขาเนี่ยทุกข์เศร้าคิดถึงคุณมากๆเลยนะทุกคน ตรงนี้ด้วยนะคะหรือความรักนี้นี่แหละเขาเป็นคนที่ดึงใครเข้ามาแล้วเขาไม่เคยพูดจาน่ารักกับเราเลยมั่นใจในตัวเองมาก พูดแรงกับเราไม่เคยถนอมความรู้สึกเราเลยก็ได้แต่ตอนนี้กลับมาสูญเสียและเจ็บและเสียใจ รู้สึก เสียใจมากๆนะคะทุกคนที่ต้องเสียเราไปนะ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะแน่นอนล่ะค่ะแม่หมอไม่รู้ว่า นะคะเขาทำให้คุณเนี่ยเสียใจมากๆแล้วมีความรู้สึกลึกๆไม่กล้าสู้หน้าด้วย นะคะหรือคุณอาจจะมีกำแพงกับเขาแล้วก็ได้ไม่อยากพูดอยากคุยหรือบล็อกกันไปไหม นะคะตรงนี้ เก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน นะคะเก้าถ้วยหมายถึงรักซ้อนแต่ตอนนี้หมอมินว่าเขาน่าจะไปเจออะไรบางอย่างแล้วไม่ได้ดี นะทุกคน นะคะสิ่งที่เขาคิดว่าเขามั่นใจมันไม่ใช่สำหรับเขาเขาอาจจะตัดสินใจเลือกผิด6ถ้วยดึงออกมาคู่กันเลย6ถ้วยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆมีใครคนเดิมค่ะทุกคน นะคะที่เคยต่างคนต่างอยู่หรือเงียบหายไปจะไม่เงียบแล้วอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เหมือนคนตื่นรู้และรู้ใจตัวเองนะทุกคนตรงนี้ อัศวินเหรียญบางคนเป็นความรักที่อยู่ทางไกล ถ้าไม่ได้อยู่ไกลก็คือ นะคะทำงานเกี่ยวกับรถนะคะทุกคนเกี่ยวกับการขนส่งเป็นหนุ่มนักธุรกิจ คนคนนี้เขาไม่เคย ให้เหรียญทองนี้แก่ใครนะ ถึงเขาจะเป็นคนมีเสน่ห์หน้าตาดีมีเงินมีทอง แต่คนคนนี้อยากกลับมาในความสัมพันธ์ นะคะทุกคนมาดูแลมาใส่ใจคุณหรือลักษณะท่าทีที่เขาปากแข็งเนี่ย นะคะคนคนนี้จะ ยอมคุณมากขึ้น นะคะเพราะว่าอะไรเพราะรักนะทุกเศร้าคิดถึงแต่คุณค่ะทุกคน เนี่ย เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวได้เลยคิดถึงแต่คุณมากมายเลยค่ะแล้วที่สุดเขาก็ไม่มีใครเติมเต็มเขานะ ความเติมเต็มหมายถึงใจที่อบอุ่นนะคะมันเต็มที่ใจเขานะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ แม่หมอบอกเลยว่าเขารู้นะว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถเป็นคนมั่นใจในตัวเองแล้วบทที่ดูแลเขาดูแลดีมากๆค่ะถือไม้เท้าดอกนึงถือทานตะวันเนี่ย เป็นคนที่อ่อนโยนแม่หมอไม่ได้บอกว่าอ่อนแอนะเอาใจใส่มากๆนะคะตรงนี้แต่ตัวเขามากกว่าที่เริ่มอยู่ไม่ได้เฝ้ามองถ้วยที่เขาถือในมือตลอดเวลายังคงเฝ้ารอและคิดถึงคุณอยู่ห่างๆทุกคนส่องคุณด้วย นะคะตรงนี้ เขารักคุณทุกคน นะคะคนเราเมื่อหายไปนิ่งไปถึงได้รู้ใจตัวเองว่าคิดถึงคุณมากมายก็ได้นะคะ นะมาดูว่าถ้าเขาอยากบอกคุณเขาอยากบอกอะไรคุณในเวลานี้ อัศวินดาบ เขาบอกว่าถ้าเขาเมื่อก่อนไม่เคยยอมให้คุณมุทะลุดุดันเอาแต่ใจเขารู้แล้วล่ะค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะ มาดูใบต่อมานะอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนเขาบอกเขาทำให้คุณหนักใจเหนื่อยใจที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นเดอะแบกคือแบกทุกสิ่งทุกอย่างแบกความรู้สึก แต่ตอนนี้นะคะเขาอยากบอกคุณว่าตอนนี้เขามีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายเมื่อก่อนคอยมีคุณคอยเคียงข้างตอนนี้เขาอยากกลับมากอบกู้นะคะ เนี่ยเขาผูกพันกับคุณก็ได้นะสิบไม้เท้าเนี่ย The Sun นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ นะคะทุกคนไพ่เนี่ยเห็นไหม The Sun สำหรับนี้คือจับมือแล้วเดินไปด้วยกันคุณเป็นแสงสว่างให้เขาคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขและยิ้มได้อบอุ่นเขาอยากมีภาพแห่งความสุขแบบนี้กับคุณนะคะ ควีนเหรียญ นะคะทุกคนเขาเสียดายคุณมากๆนะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความมั่นคงหน้าที่การงานการเงินนะที่มากกว่านั้นคือใจที่มั่นคงกับเขาให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตอนนี้คุณนิ่งมากเลย นะคะคุณนิ่งไปคุณเงียบไป นะคะเขาอาจจะคิดมากว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า The Judgment เขาบอกว่าผลต่างๆที่เขาทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณ เขาได้รับหมดแล้ว ได้รู้รสชาติของความเจ็บปวดและเสียใจ ตอนนี้โหยหาแต่คุณคิดถึง ถ้าได้กลับมาคราวนี้เขาจะทำแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ นะคะ ถ้าเขามีโอกาสนั้นนะคะ ทุกคน The Judgment นะ Judgment คืออยากรื้อฟื้นด้วย ทุกคน The Strength นะคะ เขาจะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ มากอบกู้ความรักความสัมพันธ์ นะถ้าเขาเป็นคนปากแข็ง นะตรงนี้แม่หมอบอกเลยว่าไพ่ Strength เนี่ยต้องยอมนะคะเพราะรักค่ะทุกคน ตรงนี้คือความเข้าใจนั่นแหละเนาะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ Knight of Wands เขาไม่นิ่งแล้วนะทุกคน บางคนคุยกับคนทางไกลไหม หรือความรักนิ่งๆไปเขาไม่นิ่งแล้วนะ เขาอยากจะ take action ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ ไพ่ก่อนหน้านี้เป็น King ถ้วยขึ้นมาตลอด อันนี้เป็น Queen ถ้วย ความรักความสัมพันธ์เมื่อไม่มีคุณ ทำให้รู้ว่าเขารักคุณแค่ไหน มันเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างไปค่ะ ทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะ ถ้าที่ผ่านมาเขาไม่เคยชัดเจนนะคะ ตรงนี้ได้ด้วย Hanged Man เขาทุกข์ทรมานใจมากมายเมื่อไม่มีคุณ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาจะกอบกู้ความสัมพันธ์นี้ ถ้าเขาเป็นคนที่นำปมปัญหาบางอย่างมาให้คุณ นะคะ เขาจะแก้ไขค่ะทุกคน 6 เหรียญเขารู้แล้วล่ะความรักที่ผ่านมานะ ความรักนี้มันมีความรักที่เป็นผู้ให้ ความรักที่ไม่ค่อยเท่าเทียม หรือ คุณเคยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขา แต่เขากลับกลายเป็นแบ่งเงินทอง หรือแบ่งใจ หรือ ไปให้ผู้อื่นนะทุกคน ตอนนี้ตาชั่งมันมีแล้ว เห็นไหมมันตรงด้วย นะเขารู้แล้วล่ะเขาผิดพลาดอะไร The Hermit การตื่นรู้การมีสติ แสงสว่างนำทาง เมื่อไม่มีคุณเขายิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาต้องการคุณมาก 5 เหรียญนะคะ ชีวิตมันโดดเดี่ยวครึ่งๆกลางๆค่ะทุกคน ตรงนี้เขามีปัญหาหลายอย่างนะแม่หมอว่าหนึ่งทั้งเรื่องการเงินการทองการจัดระเบียบชีวิตตัวเอง ไปเจอใครที่มันไม่โอเคนะอาจจะเป็นเรื่อง นะที่เขา support การเงินการทองเข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์ ตอนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้รู้สึกโดดเดี่ยวชีวิตครึ่งๆกลางๆ ทุกคนเขาคงได้รับประสบการณ์ นะคะ ได้ลิ้มรสชาติความเจ็บปวดและเสียใจเมื่อไม่มีคุณ มาตรงนี้ ใครบางคนรู้แล้วล่ะนะคะ The Fool ค่ะ ชีวิตเขาครึ่งๆกลางๆ โดดเดี่ยวมากๆนะไร้จุดมุ่งหมายเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะเป็นคนที่คอยดูแลคอยใส่ใจ หรืออะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ชีวิตเขาเหมือน อย่าลืมนะคะ The Fool เนี่ยใบเดียวมันจะอาจจะหมายถึงการชีวิตมีอิสระ แต่บวกกับ 5 เหรียญเข้าไป บวกกับ Hanged Man บวกกับ 6 เหรียญเนี่ยชีวิตไร้จุดมุ่งหมายไร้ทิศทาง นะคะ ตรงนี้ไม่มีการจัดระเบียบในการดำรงชีวิตตัวเองณตรงนี้มันเหมือนชีวิตเขาครึ่งๆกลางๆนะคะ ห้าไม้เท้าทุกคนบางคนเป็นเรื่องความไม่เข้าใจหรือคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ แต่ถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจคนหมู่มากหมอมินว่าการ ที่เขาใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่กับคุณ เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ มีใครบางคนวางแผนที่จะกลับมากอบกู้ความสัมพันธ์ แต่ถ้าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เขาเจ้าชู้แอบทำอะไรลับหลังเรา หรือไม่ค่อยชัดเจนกับเรา คนคนนี้เขารู้ใจตัวเองเหมือนกันอยากจะ take action ในความสัมพันธ์ นะคะเขารอโอกาสรอจังหวะรอเวลานั้น บางคนคุยกับคนทางไกลหรือออนไลน์หรือเปล่า รอที่จะเข้าหาคุณ นะคะ The Magician ดาวพุธเนาะนะคะ ตรงนี้วางแผนที่อยากพูดอยากคุยกับคุณ จะกลับมากอบกู้ความสัมพันธ์ณตรงนี้นะคะหกถ้วยเขาหวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆที่ผูกพันกับคุณ นะหมอมินว่าคนคนนี้ นะคะจะ take action ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่นิ่งไม่เงียบแล้วนะ นะคะตรงนี้ ทีนี้ถ้าคุณอยากบอกเนาะคุณอยากบอกอะไรเขาเนาะตรงนี้นะคะ แต่คงไม่ได้ตรงกับทุกคนที่อยากบอกนะคะ ตรงนี้นะ วิวกงล้อโชคชะตานะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คุณอาจจะคิดว่า มันเวลานะมันไม่ได้หวนคืนนะคะทุกคนมันหมุนกงล้อนี้ไปขับเคลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆ คุณอาจจะปล่อยวางและปลงแล้วด้วยว่าเอ้ยถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเราอาจจะทำเต็มที่แล้วก็ได้นะคะ นะบางคนเชื่อเรื่องพรหมลิขิตคุณบอกว่าคุณเคยรอนะรอความชัดเจนจากเขา รอเขาคุยรอเขาเคลียร์รอความชัดเจนรอทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะตรงนี้คุณเคยรอ คุณบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ได้นะคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้คุณดูแลตัวเองได้ดี มั่นใจในตัวเองนะคะคุณเคยใจกว้างๆกับเขามากๆนะ support การเงินดูแลใส่ใจดีมากๆตอนนี้คุณบอกว่าคุณรักตัวเองมากกว่า นะคะ10 เหรียญ สำหรับบางท่านนะคะคุณอาจจะคิดว่าฉันกำลังรอที่จะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้นะคะตรงนี้มันขึ้นมาแบบนี้นะ ยังไงก็ตามถ้าท่านใดคาดหวังให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น บางครั้งเป็นห่วงช่วงเวลาที่ ปัจจุบันเรารู้นะคะว่าเราทำอะไรนะคะเราแก้ไขได้ นะคะแก้ไขที่ตัวเองนะคะกรรมคือการกระทำ สิ่งที่ผิดพลาดคือการแก้ไขไม่ใช่แก้ตัวถูกไหมแต่ถ้าอดีตภพชาติเราไม่รู้เราทำอะไร การแก้ไขที่ดีที่สุดปัจจุบันชาติคือ นะคะทุกคนเราสร้างความดีเพิ่มนะคือการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะแล้วก็ ปล่อยวางให้มากที่สุดถูกไหมคะในเมื่อเราทำเต็มที่แล้วถ้าใช่ก็คือใช่ แต่แม่หมอว่าถ้าคุณคือคนที่ใช่และคู่กันแล้วมันเป็นช่วงดาวบาปนพเคราะห์นาจรเข้ามานะทำให้ห่างกันออกมาแต่ตอนนี้เหมือนคนรู้ใจตัวเองเขานะคะจะวนกลับมาก็ได้นะในความสัมพันธ์และเป็นครอบครัวที่อบอุ่นถ้าใครคาดหวังตรงนี้หมอมินก็ขออวยพรให้นะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าหมอมินฉันคบกับเขามานานเขาเจ้าชู้มากเขาไม่เคยชัดเจนบางคนอาจจะบอกว่าฉันอยู่ได้แล้วก็ได้ นะสองใบนี้ 9ถ้วยนะคะ คุณอาจจะอยากมองว่าถ้าสำหรับ3ใบนี้นะ เขาไม่เคยพอหรอกหมอมิน ไม่ว่าเราจะทุ่มเทแค่ไหนเขาก็ไม่เติมเต็ม เขาก็เหมือนค้นหาเต็มไปเรื่อยๆ งั้นก็ต้องปล่อยเขาไปนะทุกคน คุณบอกว่าคุณตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องหน้าที่การงาน การดูแลตัวเอง ใส่ใจหน้าที่การงานตัวเองดีกว่า คุณพอแล้วกับความรักสำหรับบางคนนะคะ 4ใบนี้มันเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าตรงนี้บางคนอาจจะอยากบอกว่า ถ้าเขากลับมาแล้วดีกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น บางคนอาจจะมี ลูกรออยู่หรือผูกพันกันมานานก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคนนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมทั้งท่านที่ติดตามเก่าท่านที่ติดตามใหม่นะคะ มีแต่สิ่งดีๆ สวัสดีค่ะ